Sirichai Fabric กับไอเดียงานผ้าในวันนี้นะคะ ตาจะมาสอนเพื่อนๆทำ หมอนรองแขนรูปน้องแมวกันค่ะ จะมีอุปกรณ์และวิธีการทำอย่างไรบ้างนั้นไปรับชมกันได้เลยค่ะ อุปกรณ์ในวันนี้ตาจะใช้เป็นผ้าคัตตอน 100% นะคะ ใยสังเคราะห์ เข็มหมุด กรรไกร ปากกาแล้วก็ไม้บรรทัด ส่วนแพทเทิร์นต้าจะใส่ลิงก์ดาวน์โหลดเอาไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอค่ะ อุปกรณ์พร้อมแล้วเราไปรับชมวิธีการทำได้เลยค่ะ ในขั้นตอนแรกนะคะ ให้เพื่อนๆทำการดาวน์โหลดแพทเทิร์นออกมาแบบนี้นะคะ ในส่วนของแพทเทิร์นนะคะ ก็จะเป็นลักษณะของรูปน้องแมวแบบนี้ค่ะ ให้เพื่อนๆนำไปตัดผ้าจำนวน 2 ชิ้นนะคะ วิธีการตัดผ้านะคะ เราจะใช้ผ้านะคะ วางประกบกันแบบนี้ค่ะ และเราก็วางทับส่วนของแพทเทิร์นลงไปนะคะ จากนั้นก็ลากเส้นตามแพทเทิร์นเลยค่ะ และเราก็จะตัดรอบนอกนะคะของผ้าแบบนี้ค่ะ เราจะไม่ตัดชิดกับตัวขอบที่เราลากเส้นเอาไว้นะคะ เพราะว่าวิธีการเย็บแบบนี้จะง่ายกว่าเย็บตามรอยขอบแบบนี้ค่ะ แล้วก็ชิ้นงานก็จะไม่เสียส่วนสัดส่วนของขนาดด้วยค่ะ เราก็จะได้ผ้า2ชิ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้เข็มหมุดยึดให้ติดกันเลยค่ะ ในส่วนของตัวแบบน้องแมวนะคะ หากเพื่อนๆใช้เป็นผ้าสีพื้นนะคะ เพื่อนๆก็สามารถปักหน้าน้องแมวตามแบบแบบนี้ได้เลยค่ะ แต่หากเพื่อนๆไม่มีผ้าสีพื้น หรือว่าอยากใช้ผ้าที่เป็นลายตามต้องการแบบต้านะคะ วันนี้ต้าใช้เป็นลายน้องหมาแบบนี้ค่ะ ก็ ให้วาดลงไปแบบนี้เลยนะคะ จะปักตาหรือไม่ปักตาก็ได้ค่ะ ในวันนี้ต้าจะไม่ปักรูปหน้านะคะ เพราะว่าในตัวผ้าจะมีรูปน้องหมาน่ารักน่ารักแบบนี้แล้วค่ะ หลังจากที่เรานำไปกัดเข็มหมุดนะคะ รอบชิ้นงานก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็นำไปเย็บได้เลยค่ะ เราจะเว้นช่องกลับด้านผ้าเอาไว้ด้านหลังน้องแมวแบบนี้นะคะ ประมาณ 5-6 เซนค่ะ แล้วก็นำไปเย็บทับรอบชิ้นงานได้เลยค่ะ เย็บเสร็จเรียบร้อยก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะตัดรอบขอบชิ้นงานค่ะ โดยเว้นจากตัวตะเข็บประมาณครึ่งเซนนะคะ ในส่วนของช่องกลับด้านผ้านะคะ เราจะตัดเผื่อไปประมาณ1เซนค่ะ เราจะไม่ตัด ขอบผ้าชิดเกินนะคะ จะเว้นเอาไว้สำหรับเย็บปิดช่องกลับด้านผ้าด้วยค่ะ ในส่วนของตามมุมขอบผ้านะคะ เราจะใช้ กรรไกรจิกเข้าไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ส่วนโค้งเราก็จะใช้กรรไกรขลิบ แบบนี้ค่ะ เพื่อเวลาที่เรากลับด้านผ้ามาแล้วนะคะ ผ้าจะได้ไม่ล้างกันค่ะ ระวังอย่าให้โดนตัวตะเข็บเย็บนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ทำการกลับด้านผ้าค่ะ กลับด้านผ้าเสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็เตรียมใยสังเคราะห์นะคะสำหรับยัดเข้าไปด้านในชิ้นงานค่ะ นำใยสังเคราะห์ขึ้นมานะคะแล้วก็ยัดลงไปในช่องกลับด้านผ้าได้เลยค่ะ เราจะทำแบบนี้นะคะจน ทั่วชิ้นงานเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ พอใส่ใยสังเคราะห์เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้ค่ะ ความแน่นนะคะก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆต้องการให้ชิ้นงานนุ่มแน่นแค่ไหนนะคะ ก็สามารถยัดลงไปได้เลยค่ะ ต่อมาเราก็จะใช้เข็มกับด้ายนะคะ ในการเย็บปิดช่องกับด้านผ้าค่ะ ก็จะเริ่มเย็บ จากด้านหลังแบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้หมอนรองแขนออกมาแบบนี้นะคะ สำหรับส่วนของด้านหน้านะคะ ถ้าเพื่อนๆต้องการจะให้มีรูปตาจมูกปากหนวดก็สามารถปักตรงนี้ได้เลยค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ความแน่นของตัวหมอนนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับการยัดของใยสังเคราะห์ค่ะ วิธีการใช้นะคะ เราก็จะใช้วางรองแขนเวลาทำงานแบบนี้ค่ะ ก็จะทำให้ช่วย พักตัวข้อมือนะคะ แล้วก็ทำให้ส่วนของด้านแขนนะคะ ไม่เป็น รอยด้านด้วยค่ะ ทำไม่ยากนะคะเพื่อนๆลองไปทำตามกันดูค่ะ ก่อนจากกันในวันนี้กดติดตามช่อง Sirichai Fabric ของเราเอาไว้ด้วยนะคะ และตาจะนำไอเดียงานผ้าที่ทำง่ายๆมาฝากกันอีกค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ